อ่ะมาดูกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องที่คณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลชุดใหม่ที่นำโดยคุณนวลพันธ์ล่ำซำเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เริ่มทำงานแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้ตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะเนื่องจากว่าต้องรอให้กกทได้จดทะเบียนก่อนแล้วก็รอให้คณะกรรมการชุดเก่าหมดวาระในวันที่สิบมีนาคมคือจะทำงานอย่างเป็นทางการก็คือวันที่สิบเอ็ดมีนาคมแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มงานแล้วนะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าเอ่อ เขาบอกว่าถ้าหากว่าเริ่มหลังจากวันที่สิบเอ็ดมีนาคมเป็นต้นไปอาจจะช้าไป
อืม
ก็เริ่มที่จะทำงานตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้คุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับว่าที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับเดินทางไปประชุมและพูดคุยกับคณะผู้ตัดสินและผู้ประเมินผู้ตัดสินชาวไทยทั้งหมดนะก็อาจจะมีคณะผู้ตัดสิน
อืม
ห้าหกคนที่ทำหน้าที่เกมไทยลีกเมื่อวานนี้นะครับในคู่ระหว่างขอนแก่นกับเชียงรายที่ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นะฮะเนื่องจากว่าติดภารกิจอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มาอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับก็ได้มีการพูดคุยกับทั้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำแล้วก็พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นหนึ่งในสภากรรมการและจะเข้ามาเป็นประธานผู้ตัดสินนะครับพร้อมกับจะนำวิธีการจับสลากผู้ตัดสินกลับมาใช้อีกครั้งเริ่มจับสลากครั้งแรกก็คือวันพุธหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับ
อืม อืม
คุณนวลพันธ์เนี่ยก็ได้เดินทางมาพูดคุยกับคณะผู้ตัดสินนะครับโดยมีอาจารย์โสพล มหาบุญหัวหน้าฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินกล่าวต้อนรับและมอบกระเช้าให้กับคุณแป้งนะครับ และพลตำรวจโทสำราญนวลมานอกจากนี้ คุณนวลพันธ์ยังได้มอบกรมธรรม์ของบริษัทเมืองไทยประกันภัยให้กับผู้ตัดสินทุกคนคนละ สองแสน บาทพร้อมกับแต่งตั้ง พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำหน้าที่ดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับวงการผู้ตัดสินนะครับขณะเดียวกันนับจากนี้จะใช้วิธีการจับสลากในการเลือกผู้ตัดสินทำหน้าที่ทุกสัปดาห์
อืม
อ่ะเดี๋ยวขีดเส้นใต้ในเรื่องของการจับสลากไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันในภายหลังนะครับว่ามันมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรนะครับ
ถูกต้อง ทำโพลหน่อยไหมพี่พี่ต่อ
อืมว่า
อ๋อ
อ๋ออ่ะ
เออก็จริงๆเนี่ย
อย่าพึ่งเลย
อย่าเพิ่งดีกว่าขอ
อืมเดี๋ยวเพิ่ง
อืม
ดูสักแมตช์สองแมตช์ก่อน
อืม
อ่าดู feedback ด้วยว่าเป็นยังไง
ว่า feedback มันเป็นอย่างไร นะฮะเออนะอาจจะดีก็ได้หรืออาจจะไม่ดีก็ได้
อืม
เออนะฮะ ซึ่งคุณแป้งนะฮะก็ได้กล่าวว่าตอนนี้รอกกทรับรองอยู่ในเรื่องของการเป็นนายกสมาคมนะครับแต่คุณแป้งเองก็มองว่าเอ่อเรื่องการพัฒนาผู้ตัดสินเนี่ยก็อยากจะเร่งนะในการมาพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ตัดสินทุกคนนะครับอีกอย่างก็ทราบข้อมูลมาไม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้าน match commissioner ทั้งไทยลีกหนึ่งถึงไทยลีกสามผู้ประเมินผู้ตัดสินก็ราวๆ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คนก็อยากที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ซึ่ง ทางด้านของคุณ พลตำรวจโทสำราญนวลมาเนี่ยนะครับ คุณแป้งก็ได้กล่าวว่าท่านเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มาก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งนี้อยู่ด้วยนะครับท่านเองก็เป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของฟุตบอลเป็นอย่างดีด้วยนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยจึง ไว้วางใจให้ท่านเนี่ยมาดูแลผู้ตัดสินนะครับ ซึ่งคุณแป้งเองนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องของเอ่อเหตุการณ์ฉาวที่เกิดขึ้นในเกมฟุตบอลไทยลีกสองด้วย ในเกม
ค่ะ
อืม
ระหว่างเชียงใหม่ เอฟ ซี กับนครราชสีมา เอฟ ซี ซึ่งในเกมดังกล่าวเนี่ยนะครับ โค้ชบอส ปฏิพัฒน์รอบรู้นะครับโค้ชของเชียงใหม่เนี่ยได้ล็อกคอแล้วก็ทำร้ายผู้ตัดสินซึ่งคุณแป้งเองก็
อืม
พูดตรงๆก็คือว่าไม่ค่อยที่จะปลื้มเท่าไหร่
อืม
กับพฤติกรรมนี้นะครับก็ฝากติติงไปนิดนึงนะครับจนล่าสุดเนี่ยโค้ชบอสเองก็ลาออกจาก
อืม
เชียงใหม่ เอฟ ซี แล้วนะครับเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบนะแล้วก็เชียงใหม่
อืม
เอฟ ซี เนี่ยก็ได้มีการ แต่งตั้งโค้ชก๊อฟณัฐพลกระจ่างโพขึ้นมาคุมทีมแทนนะครับในช่วง เกมที่เหลือหลังจากนี้จนกระทั่งจบฤดูกาลการแข่งขันนะครับ
อืม
อืมนะฮะทีนี้เนี่ยนะฮะกลับมาพูดคุยถึงเรื่องของการจับสลาก ทีมงานผู้ตัดสินอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยมันก็เคยมีมาแล้วในสมัยที่คุณวรวีมักกุดีเป็นนายกสมาคมเนี่ยนะฮะในตอนนั้นเนี่ยถามว่าทำไมถึงใช้วิธีการจับสลากก็เนื่องจากว่ามันมีข้อครหาว่า
ครับ อืม
จัดผู้ตัดสินคนนี้ ไปตัดสินทีมนี้เพื่อประโยชน์ให้กันหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
อืมอืม
อ่านะฮะ ซึ่งใน ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีข้อครหานี้อยู่
อืม
อืม
นะฮะซึ่งข้อครหาเนี่ยมันก็เกิดจากการที่แฟนบอลน่ะเขาก็คอมเมนต์มากันนั่นแหละ
อืม
ว่าผู้ตัดสินคนนี้ตัดสินทีมนี้อีกละและทีมนี้ก็ได้ประโยชน์จากทีมจากผู้ตัดสินคนนี้อีกละอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืมอืม
อืม
และโดนแบนก็โดนแบนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างเงี้ยเราขอไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันว่าเป็นทีมไหนและผู้ตัดสินคนใดดังนั้นคุณแป้งเขาจึงใช้วิธีการนี้เนี่ยนะฮะมาแก้ไขนะฮะมาแก้ตรงจุดที่ว่าอ่ะหลังจากนี้ไปจะไม่มีการจัดผู้ตัดสินคนนี้ให้กับทีมนี้แล้วนะข้อครหานี้ใช้ไม่ได้ละเพราะว่าใช้การจับสลากนะครับ
อืม อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับการจับสลากเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย นะฮะคุณอย่าลืมนะครับว่าเกมบางเกมเนี่ย
อืม
ทีมใหญ่เจอกันเองอ่ะความกดดันมันสูง
อืม
อย่างเช่นเกมในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับ บี จี ปทุมนะครับเจอกับ True Bangkok United
ครับ
ซึ่งแม้ว่าจะยังเหลืออีกหลายแมตช์แต่ว่ากันว่าแมตช์นี้เนี่ยถ้า บี จี ต้องการที่จะลุ้นแชมป์เนี่ยต้องชนะ บี ยู ให้ได้
อืม
ส่วน บี ยู ถ้าแพ้อีกแล้วเราก็ บุรีรัมย์จะหนีไปอีกนะครับ
อืม
มันจะทำให้โอกาสที่บุรีรัมย์จะเป็นแชมป์มันก็มีสูงมาก
แล้วผู้ตัดสิน
อืม
อืม
ไทยทุกคนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแต่ละคนอ่ะอ่ะ อาจจะพูดถึงเรื่องมาตรฐานการตัดสินได้ยากเพราะมันจับต้องยากถูกไหม
อืม
ใช่
แต่เอาแค่ว่าลายเส้นน่ะก็ยังมีไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นสูงสุดกันครบทุกคนนะ
อืม อืม
ใช่
ถูกไหม
อืมนะฮะดังนั้นเกมที่มีความหมายนะเกมที่มีผลต่อการตัดสินชี้ชะตาวัดแชมป์หรือเกมที่ทีมท้ายตารางเจอกันเองและมีความหมาย ต่อการหนีการตกชั้นเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ถ้าคุณใช้ผู้ตัดสินที่ชั่วโมงบินไม่ถึง
อืม
ประสบการณ์ไม่ดีนะฮะเจอความกดดันเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยคุณจะเป่าผิดพลาดหรือเปล่า
อืม
อืม
อันนี้ก็เรื่องเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ
อืม อืม
คือการจับสลากเนี่ย ทำได้แต่ผมมองว่า เกมใหญ่ๆควรให้ที่จะพิจารณา
อ่าอ่า
ส่งมือดีๆไปลงลงไปเป่าไหม
อ่า
แล้วมันเคย
อืมกำหนด
เออ
มีกฎถูกไหมพี่ต่อว่า
เลย
ฮะ
น่ะผู้ตัดสินที่เกิดที่จังหวัดนี้
อืม
ห้ามตัดสินทีมที่อยู่ในจังหวัดหรือบริเวณใกล้เคียงแล้วถ้าสมมติว่ามันมีการจับฉลากนี้จริงๆอ่ะไอ้กฎนี้จะยังใช้ต่อไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าจับขึ้นมาอาเช่นสมมติเป็นคนจังหวัดสุโขทัย
ใช่ อืม อืม
แล้วได้จับ ต้องไปตัดสินในเกมที่สุโขทัยลงแข่ง
อืม
อืม
อย่างนี้จะเป็นอย่างไรกันต่อ
คือควรนำมาพิจารณาด้วยนะ
อืม
อืม
อย่างเช่นบางคนเนี่ยโอเคแล้วว่าอาจจะไม่ได้เกิดในจังหวัดนั้นแต่ว่าดันไปเรียนมหาวิทยาลัยที่จังหวัดนั้นอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ก็ไม่ควรที่จะลงทำหน้าที่ในในเกมที่คู่นั้นตัดสิน
อืม
ถูกไหมฮะเออนะฮะอย่างเกมวันอาทิตย์นี้เนี่ยผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าใครจะตัดสินเกมระหว่าง
อืม
บี จี เจอกับ บี ยู
อืม
ซึ่งเป็นเกมที่ทีมใหญ่เจอกันทั้งคู่แล้วมันจะเต็มไปด้วยความกดดันมหาศาล
อืมอืม
นะฮะ เป็นไปได้เนี่ยผมว่าคู่นี้ควรส่งมือดีๆลงไปเป่าดีกว่า
อืม
นะมือดีๆของเราตอนนี้ก็มีเยอะนะอย่างเช่นเปาโค้ชศิวกรภูอุดมอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งตัดสินเอเชียนคัพมาก็ได้รับคำชมเป็นอย่างดี
อืม
หรือว่าจะเป็นเปาสงกรานต์บุญมีเกียรติที่วิ่ง
สปรินต์อ่า
สปรินต์
ยูเซนโบล
หนึ่งร้อยเมตรเกือบทันเจ้าเท่จรุศักดิ์วงกร
เปาเปาโบล
เขาเป่าเป่าเป่า
ไม่ใช่เปาสงกรานต์แล้วเรียกเปาโบลดีกว่า
เป่าสงกรานต์ยังบอกว่าถ้าใส่เต็มแล้ววิ่งตรงเท่ากันอ่ะผมแซงนะ
เออ
โอ้แล้วเท่เท่ก็บอกว่าเออถ้าอาจารย์ทันผมจริงนี่อาจารย์ไม่ต้องเป็นกรรมการแล้วล่ะ
เออ เออนะคือ
แต่แกวิ่งเร็วจริง
คือการวิ่งเร็วแบบนี้มันทำให้เห็นอยู่อย่างนึงว่าผู้ตัดสินท่านนี้เขามีการเตรียมร่างกายที่ดี
อ่าเขา
อืม
นะครับผู้ตัดสินเนี่ยนะฮะถ้าจะให้ดีก็คือว่า
อืม
ต้องอยู่ใกล้เหตุการณ์ที่
อืม
ค่ะ
สุดแต่ต้องไม่กีดขวางการเล่นของผู้เล่นทั้งสองทีม
อืมอืม
อืมใช่
นะฮะอ่าเนี่ยเป่าสงกรานต์เมื่อวานนี้อ่าก็ได้ไปพูดคุยกับคุณแป้งด้วยนะแล้วก็มีผู้สื่อข่าวหลายท่านเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์นะว่าโอ้โหเคล็ดลับของพี่สงกรานต์เนี่ยทำอย่างไรถึงวิ่ง
อ่า
เอ่อเกือบจะถึงเกือบจะแซงเจริญศักดิ์วงกรอะไรทำนองนั้น
อ่าอ่าอ่า
<laughs> เออนะ
ถ้าให้วิ่งตรงๆผมน่าจะทันเขาอะไรเงี้ยน่าจะ
เออประมาณนั้น
เออ
ทันเท่น่ารักดีนะฮะ
ก็มีการแซวกันในโลกออนไลน์ระหว่าง
ชอบอ่ะ
อ่า
เจริญศักดิ์แล้วก็ผู้ตัดสินสงกรานต์
เออเออ
อืมนะ
ก็จริงๆแล้วก็ทุกทุก ก็เรียกว่าทุกรูปแบบในการตัดสินใจวิธีการวิธีเลือกมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียจริงๆนะใช่
คือ
อืม
ไหมต่อข้อดีก็มีข้อเสีย
ใช่
เออแต่แต่มาดามแป้งเห็นว่าไอการจับสลากเนี่ยจะใช้ทดลองใช้ก่อน
ก็มีอะไรเงี้ยอืม
ไม่ได้หมายความว่าพอมาประกาศใช้ครั้งนี้จะใช้กันยาวๆนะ
อืม อืม
อาจจะ
อืม
ทดลองใช่ไหมอืม
ทดลองใช้ดูก่อนแล้วก็ดูข้อดีข้อเสียแล้วค่อยมาพัฒนาแก้ไข
อืม
ใช่
กันต่อ
ตอนนี้ก็ทดลองระบบนี้ไปก่อนนะฮะแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าเกมที่มีความหมายเนี่ยยังไงก็ต้องคัดเลือก นะเอามือดีๆไปเป่ามิเช่นนั้นนะถ้าหากว่าเอามือที่มือไม่ถึงหรือว่าประสบการณ์ยังอ่อนด้อยไปเป่าด้วยนะฮะแล้วมันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ผู้ตัดสินคนนั้นเนี่ยเขาขาดความมั่นใจไปด้วยนะ
อืม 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 อืม
เอออาจจะเป็นการฆ่าเขาทางอ้อมก็ได้
อืม
อืม
ว่าเกมนี้ก็เรียกว่าเดิมพันมันสูงจริงความ
นะฮะ
ค่ะ
กดดันมันสูงมากนะ
ใช่
อ่ะ ก็เดี๋ยว รอติดตามกันในเรื่องนี้นะครับแต่
ค่ะ
อืม
ว่าสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือมันก็รู้สึกว่าฟุตบอล วงการฟุตบอลบ้านเราเนี่ย พอมันมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอ่าหัวเรือใหญ่เนี่ย
อืม
แล้วประกอบกับ ผลงานช่วงที่ผ่านๆมาใช่ไหมมีประเด็นดราม่าอะไรต่างๆแล้วมีการเปลี่ยนโค้ชมาเป็นอาจารย์อิชิก็ดูเหมือนกระแสมัน มันเริ่มเริ่มกลับมานะคือความสนใจมันก็กลับมาแบบแฟนบอลก็กลับมาสนใจฟุตบอลไทย
ครับ
ค่ะ
มากขึ้นนะครับอ่ะก็หวังว่าจะเอ่อ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะในการเริ่มต้นทำงานของคณะทำงานของมาดามแป้ง
ครับ
แต่มาดามแป้งนี่ก็ action เต็มที่นะตั้งแต่ได้รับการเลือกตั้งมาก็มีคือ
นะครับ อ่า โอ้ ใช่
เดินหน้าทำงานเลยอ่ะทั้งทั้งมาดามแป้งทั้งทีมงานเองอะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่ นะ อ่ะ
อืม
อืมนะ
ก็ก็เป็นภาพดีๆให้แบบแฟนบอลก็รู้สึกว่าเออก็มีการขยับเดินหน้าในแต่ละแต่ละหน่วยแต่ละแต่ละฝ่ายเพราะว่าวงการฟุตบอลมันโอ้โห
ค่ะ
ทุกเรียกว่าส่วนที่มีเกี่ยวส่วนเกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลมันมีเยอะมากอ่ะใช่ไหมนะครับ
อืม
อย่างวันเมื่อวานนี้ที่เรามีภาพของที่เรนโบว์สเตเดียม
อืม
ครับ
โอ้มันก็เห็นภาพแบบนี้อยากให้บางทีมันอาจจะเป็นแบบแรงกระตุ้นให้แฟนบอลในจังหวัดอื่นๆน่ะเฮ้ย เราต้องไปให้เต็มสนามแบบนี้บ้าง
อืม
นะ
อืม
นะครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา